สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot ภาคพิเศษนะครับผมอยู่สูงครับวันนี้ครับขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 39 ของธนาคารกสิกรไทยราชบูรณะนะครับขึ้นมาสูงแบบนี้ขึ้นมาทำไมแหมจำเป็นต้องขึ้นมาครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย จะมาตามหาเคล็ดลับนำไปสู่ความสุขของมนุษย์เงินเดือนหรือคนทำงานกันหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเคล็ดลับในการที่จะนำไปสู่ความสุขของมนุษย์ทำงานหรือคนทำงานเนี่ยวันนี้จะมีมาให้เราติดตามกันที่นี่วันนี้ครับ ที่นี่มีท่านนี้ที่จะมาคุยกับเรานะครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจลูกค้าบุคคลธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนคุณปรเมศวร์ พรหมบุรีหรือว่าคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการ Money Shot เนี่ยยังเป็นประจำอยู่แล้วก็คงจำได้ว่าท่านนี้คือพี่แก่ของเรานั่นเองนะครับเสียงเนี่ยหลายคนฟังบอกสุขุมนุ่มลึกตัวจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรพบกับตัวจริงเสียงจริงของพี่แก่ของเรากันเลยในวันนี้นะครับ สวัสดีครับพี่แก่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
อะไรคือเคล็ดลับในการที่เราเนี่ยจะทำงานอย่างมีความสุขครับพี่แก่ครับ ต้องไปบวชก่อนไหมฮะ
อ๋อไม่หรอกครับไม่หรอกครับคือจริงๆแล้วเนี่ยในการทำงานอย่างมีความสุขนะฮะก็
หรือต้องทำยังไงฮะ
สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องมองนะครับก็คือในเรื่องของปัจจัยภายนอกตัวเรานะครับคือเรื่องของปัจจัยภายนอกตัวเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย เพื่อนร่วมงานนะครับหรือแม้กระทั่งลูกค้านะครับลูกน้องนะฮะ
อ๋อนี่รอบตัวเราสี่ทิศเลยนะพี่แก่
รอบตัวเลยใช่ครับสี่ทิศนี่แหละ
เจ้านายเพื่อนร่วมงานลูกค้าแล้วก็ลูกน้องด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ ในที่ทำงานของเราเนี่ยเปรียบเสมือนสังคมสังคมหนึ่งนะครับซึ่งในสังคมนี้เนี่ยเราจะมองแต่ว่าสังคมนี้มีตัวเราคนเดียวมันคงไม่ได้
อืม
นะครับเพราะว่าการทำงานเนี่ยมันต้องทำงานร่วมกับคนอื่นด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวเราเนี่ยนะครับต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราอยู่ที่ทำงานมากกว่าอยู่ที่บ้านด้วยซ้ำ
ใช่โอ้วันหนึ่งอยู่ที่ทำงาน8
นะฮะ
ชั่วโมงบางคนก็มากกว่านั้นนะ
ใช่ครับใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามรักษาในเรื่องของความสัมพันธ์ภายในสังคมนั้นให้ดีด้วยนะครับจะมามองว่านี่คือตัวเรานี่คืองานเราและตัวเราเป็นแบบนี้เนี่ยมันคงไม่ได้
อ่า อืม ครับ อืม
นะครับเราก็คงจะต้องมองถึงคนอื่นด้วยเหมือนกัน
คือตัวแปรภายนอกเนี่ยเราคงไปกำหนดอะไรไม่ได้แต่ตัวแปรที่เกิดขึ้นจากภายในของตัวเราเองอันนี้เราปรับได้
ครับ ใช่ครับผม
เราแก้ไขได้
ใช่
แล้วก็เราสามารถเริ่มต้นได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกครับ
จะตื่นเช้ามาทำงานไม่สนใจใครเลยทำงานแต่ของตัวเองมองแต่ตัวเราเองอย่างเดียวมันอาจจะทำให้สังคมในที่ทำงานหรือคนรอบข้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้างกับเราเนี่ยอาจมีปัญหาก็ได้
ใช่ครับ
ไอ้ถ้าไม่มีปัญหาในการทำงานก็แล้วไปแต่ถ้าเราเริ่มมีปัญหาในการทำงานเมื่อไหร่และต้องการขอความร่วมมือนั่นแหละจะเป็นภาวะที่เราเริ่มรู้แล้วว่าเราเกิดปัญหาขึ้นแล้ว เคล็ดลับในการที่จะนำไปสู่การทำงานอย่างมีความสุขเนี่ยขอเป็นข้อๆซะหน่อยจะได้จดแล้วก็จำไว้และผมยืนยันว่าผมจะเริ่มปฏิบัติก่อนเลยนะครับพี่แก่ครับ
ครับ ได้ครับ ครับผมครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเช้าขึ้นมาเนี่ยเราควรจะเริ่มต้นวันอย่างสดใส นะครับเพราะว่าถ้าเผื่อเราเริ่มต้นวันนะครับก็ตื่นเช้ามานะครับหงุดหงิดอารมณ์เสียแล้วเนี่ยนะฮะ สิ่งที่ตามมาเนี่ยนะครับทั้งวันเนี่ยมันก็คงไม่แจ่มใส
อ๋อที่เขาบอกว่าเริ่มต้นดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งแต่ถ้าเกิดเริ่มต้นไม่ดีแล้วเนี่ยแหมลำบากหน่อย
นะฮะ ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นจึงควร
เริ่มต้นวันอย่างสดใส นะครับการที่เรามาเช้าเนี่ยนะฮะมันทำให้เราสามารถเผื่อเวลาไว้ได้เผื่อเวลามีอะไรฉุกเฉินเพราะถ้าชีวิตเราไม่รีบนะฮะมันก็จะเริ่มรู้สึกสดใสแต่ถ้าเผื่อเรามีอะไรก็เฮ้ยเนี่ยจะถึง deadline แล้วอะไรต่างๆพวกนี้
เร่งไปหมดเลย
ทุกอย่างมันเร่งเนี่ยมันไม่สดใสหรอกครับนะฮะ
มันลกลกลกไปตลอด่
ใช
ส่วนพี่แก่ที่มาเช้าเนี่ยไม่ใช่เพราะภรรยาบังคับต้องไปส่งลูกแต่เช้าใช่ไหมฮะ
ไม่ละครับพอดีลูกผมเรียนอยู่โรงเรียนประจำ <laughs> ก็เลยไม่ต้องไปรับส่ง
<laughs> รอดไปนะ
<laughs> ครับ
ฮะอันนี้ข้อแรก
ครับผม
ควรเริ่มต้นการทำงานเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความสดชื่นกระปรี้กระเป๋าแล้วก็ไปทำงานเช้าเนี่ยมันเท่ากับว่าเราเนี่ยมีเวลาในการทำงานเพิ่มมากขึ้น
ครับ ข้อต่อมานะครับก็คือว่า มาถึงที่ทำงานแล้วเนี่ยเราควรจะมีการวางแผนในการทำงานว่าในแต่ละวันเนี่ยนะครับเราจะทำงานอะไรบ้างแล้วก็มี checklist เอาไว้นะครับก็เสียเวลาสักนิดหนึ่งนะครับที่ว่าเราจะจัดทำ checklist นั้นนะครับแล้วก็มาดูซิว่าอะไรควรทำก่อนทำหลัง
Checklist วางแผนเป็นวันแล้วก็เป็นสัปดาห์หรือว่าเป็นเดือน
เป็นสัปดาห์เป็นเดือนใช่ครับ
หรือว่าบางคนก็มี year plan ไปแล้วด้วย
ใช่ใช่ถูกครับ
ทำอย่างนี้ ดียังไงครับพี่แก่
คือการที่เรามี checklist เนี่ยนะครับอย่างแรกเนี่ยนะครับเราจะได้รู้ลำดับว่างานอะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลังนะครับแล้วจะทำให้การทำงานนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่ตก deadline นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยในการที่เรามองภาพยาวๆเนี่ยนะครับจะทำให้เราทราบว่างานบางอย่างเนี่ยมันมีการทำงานอย่างต่อเนื่องกันนะครับอาจจะเราทำเองต่อเนื่องเองหรือเราอาจจะทำร่วมกับคนอื่นบางงานเนี่ยนะครับเราไม่เสร็จคนอื่นทำต่อไม่ได้ นะฮะอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่
มาติดคอขวดที่เรานี่แหละ
ถูกครับ
คือนอกจากเราจะทำงานช้าแล้วเนี่ยพลอยให้ส่วนอื่นๆหรือคนอื่นเนี่ยก็ต้องช้าตามไปกับเราด้วย
ใช่ครับอันนี้เนี่ยมันจะเกิดให้ความสัมพันธ์ของแต่ละหน่วยงานของคนอื่นเนี่ยมันเสียไปด้วย เขาก็จะไม่ happy กับเราละนะครับ
เราก็จะไอกระแอมโดยไม่ทราบสาเหตุเพราะมีคนบ่นถามถึงอยู่บ่อยๆ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ว่าทำไมมาช้าอีกแล้วแต่คนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ต้องยอมรับว่าเราคิดว่าเราจำได้นะครับ วันนี้เราทำงานอะไรไปบ้างนะครับได้คุยกับ เจ้านายเราเรื่องอะไรคุยกับเพื่อนร่วมงานเรื่องอะไรคุยกับลูกค้าเรื่องอะไรหรือแม้กระทั่งคุยกับลูกน้องเราเรื่องอะไรนะครับพอเราคุยสิ้นวันเนี่ยเราก็ยังจำได้
ใช่ฮะความ
วันรุ่งขึ้นก็ยังจำได้นะฮะแต่พอหลายๆวันหลายๆเรื่องเข้าเนี่ยมันเริ่มจำไม่ได้แล้วหรือว่าปะติดปะต่อกันไม่ถูก
จำดี ฮะ ครับ วันแรก วันแรกยังพอจำได้วันที่สองก็ยังจำดีอยู่
ใช่ฮะ ครับ
วันที่สามฮะ
เรื่องใหม่ทบเข้ามา มันไม่ใช่มีแต่เรื่องเก่าอย่างเดียว
อ๋อเราเคยคุยกันเรื่องนี้ด้วยเหรอ
มีเรื่องใหม่ใช่ฮะ
จำไม่ได้ซะแล้ว
ใช่ครับ
ฉะนั้นแม้ว่าเราจะมั่นใจว่าเราจะเป็นคนความจำดีขนาดไหนแต่เนื่องจากเรื่องมันมีเข้ามาเยอะมาก
ครับ ครับ
มีโอกาสพลาดได้
ใช่
ดีที่สุดก็คือควรจดบันทึกไว้ใช่ไหมฮะ
จด ถูกครับอย่างน้อยเนี่ยเวลาเรามาค้นคว้านะครับอย่างที่คุณยุทธนาบอกว่าหรือแม้กระทั่งว่า คนอื่นเนี่ยที่เราคุยด้วยอาจจะจำไม่ได้อย่างน้อยเนี่ยเฮ้ยวันนั้นเนี่ยเราคุยกันเราตกลงกันไว้ว่าอย่างนี้นะโอเคเตือนให้เขาจำว่าเราได้ตกลงอะไรกันไว้
อ่า อ่า ช่วยเขาจำด้วยแต่เราก็ยังจดไว้เผื่อเขาลืมใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องเรียนว่ามันเป็นยุคของ lifetime education
Lifetime Education การเรียนรู้ตลอดชีวิต
คือ ใช่
อันนี้ข้อ 4 นะครับ
ครับข้อ4 เนี่ย
โอ้โหพี่แก เรียนกว่าจะจบปริญญาตรีก็กระทอกกระแทก
ครับ ฮะ
กว่าจะจบปริญญาโทนี่ก็แทบจะลำบาก
ครับ
และจะต้องให้เรียนกันตลอดชีวิตเลยเหรอครับพี่แก
ครับ สิ่งที่เราต้องตามให้ทันก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะแม้กระทั่งว่าชีวิตเราเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของทางเทคโนโลยีโดยตรง
แม้จะไม่ได้ทำด้านไอทีก็ตาม
ครับ
ก็ต้องใส่ใจ
มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของชีวิตประจำวันนะฮะจากชีวิตประจำวันเอาละเราก็เริ่มจะเห็นในเรื่องของการใช้ Facebook ในเชิงธุรกิจนะครับหรือว่าใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในเชิงธุรกิจอย่างเช่นเราใช้มือถือแต่ก่อนใช้โทรเข้าโทรออกอย่างเดียว
ก็จบละ
ใช่นะครับเดี๋ยวนี้นะมันมีสารพัดไม่ว่าจะส่ง SMS เอ่ยนะครับ ลิงก์อินเทอร์เน็ตเอ่ยโหลดดู Data ดูข้อมูลแม้กระทั่งในเรื่องของธุรกรรมทางการเงินเนี่ยนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเดินไปที่แบงก์เราก็ควักมือถือเราออกมาแล้วก็ทำธุรกรรมได้แล้วครับ
ครับอย่างพี่แก่ตอนนี้นี่ทันสมัยขนาดไหนครับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆตอนนี้ครับพี่แก่ครับ
ก็เดี๋ยวนี้นะฮะก็
เห็นบอกเล่น Facebook ถึงเที่ยงคืน
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับนะฮะก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับก็จะติดตามข่าวสารผ่านทางโทรศัพท์มือถือ
ครับ อ่า อันนี้สะดวก
อย่างเช่นผลฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะผมเป็นคนชอบดูฟุตบอลนะครับก็ติดตามดูซิว่า
อ่า <laughs> ครับ อ่า
พรีเมียร์ลีกตอนนี้เนี่ยผลบอลเป็นยังไง
ครับ
นะครับมีใครแซงหน้าทีมที่ผมเชียร์อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ครับ
นะ
มันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะก้าวไปกับโลกใบนี้ได้
ครับ
และที่สำคัญก็คือว่าการเรียนรู้เนี่ยมันทำให้เราได้มีอะไรใหม่ๆมารับมือกับปัญหา
ครับ
ซึ่งปัจจุบันตัวแปรต่างๆมันอ่อนไหวมากเลยใช่ไหมครับพี่แก่ครับ
ครับใช่ครับ
การเอาฐานความรู้เดิมๆเอาความรู้ความเข้าใจเดิมๆมาใช้แก้ไขปัญหาที่มันพลิกแพลงมากขึ้นซับซ้อนมากยิ่งขึ้นอาจไม่พอ
ครับ
อาจจะไม่เพียงพอต่อการรับมือนี่คือความจำเป็นว่าทำไมจึงต้องฝึกในการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับอย่างพี่แก่ของเราก็ไม่ยอมแก่เลยนะฮะ
ครับ
ข้อสุดท้ายคือ
หลักในการทำงานเนี่ยผมว่าเราต้องจริงจังและทุ่มเทกับการทำงานนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าอย่าเคร่งเครียดกับการทำงานจนเกินไป
จริงจังได้แต่อย่าเครียดนะฮะ
ครับ
แล้วมันจะแยกกันยังไงพี่แก่
เราใส่ใจกับการทำงานและเต็มที่กับการทำงานนะครับแต่พอหลังจากที่เราเลิกงานแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องแยกแล้วว่าโอเคสิ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเราก็ค่อยไปว่ากันวันถัดไป
ครับ
นะครับเลิกงานแล้วกลับไปบ้านแล้วมันก็คือเป็นชีวิตของเราแล้ว
อ๋อต้องรู้จักกดสวิตช์ให้เป็นใช่ไหมฮะไม่ใช่ปัญหาที่ทำงานโอ้โหตามกลับมาที่บ้านด้วยอย่างนี้ก็ไม่จบเลยฮะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่แต่บางคน
คนที่บ้านก็อาจจะตามมาเครียดกับเราด้วยนะ
ใช่ผมก็อยากจะแนะว่า วิธีการปิดสวิตช์ที่ง่ายที่สุดเนี่ยนะครับก็คือว่าชอบงานอดิเรกอะไรนะครับนะก็เอางานอดิเรกนะกลับมาปุ๊บนะฮะก็อยู่กับงานอดิเรกนั้นบางคนชอบทำสวนบางคนชอบดูทีวีอ่านหนังสือนะครับก็อาจจะเอาพวกงานอดิเรกพวกนี้มาเบรก
มาคั่นซะ
ในใช่มาคั่นซะหน่อยหนึ่ง
มาคั่นเวลาซะ อย่างพี่แก่ชอบวิ่ง
ครับ
ชอบดูบอลกับชอบวิ่งกลางค่ำกลางคืนก็ไม่ค่อยนอนดูบอล
ครับ ดูบอลตื่นขึ้นมาดูบอล
แต่เย็นๆดีนะฮะ เย็นๆดีนะครับฟิตครับวิ่งออกกำลังกาย
ครับ ครับ
สำหรับพี่แก่เนี่ยการวิ่งกลับไปทำงานเหนื่อยๆหนักๆและกลับไปวิ่งคั่นเวลาสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยดีขึ้นเยอะไหมครับพี่แก่ครับ
ไอ้สิ่งที่เราเครียดหรือคิดติดมาจากที่ทำงานเนี่ยนะครับเวลาเราทำงานอดิเรกนะครับสักอย่างหนึ่งที่เราชอบเนี่ยนะครับ
ครับ
อันเนี้ยมันก็จะทำให้เรารีแลกซ์มากขึ้นนะฮะแล้วในส่วนของผมผมชอบออกกำลังกายเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าสุขภาพดีในเรื่องของสุขภาพจิตมันก็จะดีตาม
ครับ
นะฮะเวลาที่เราเอาความเครียดเข้าไปที่บ้านเนี่ยนะครับก็อาจจะไปหงุดหงิดที่บ้านนะฮะแล้วก็
พี่แก่กล้าใช่ไหมฮะ
ไม่กล้าครับ <laughs>
โดยหลักการแล้วอาจจะเป็นเช่นนั้นได้
ไม่หรอกเพราะว่าผมพยายามเบรกนะฮะว่าโอเคอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็จะ
ครับ
happy กันภายในบ้านนะครับความเครียดเป็นโรคติดต่อได้นะครับแต่ในทำนองเดียวกันความสุขก็เป็นโรคติดต่อได้เหมือนกัน
โอ้อันนี้ดีเป็นโรคติดต่อความสุขดีกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ